สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำมายืนอยู่หน้าตู้ ATM ของธนาคารกสิกรไทยกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำการเติมเงินของ i-mobile สามG X ผ่านตู้ธนาคาร ATM ของกสิกรไทยกันค่ะ
ใส่รหัสบัตรของคุณ เลือกที่เมนูชำระเงินค่ะ เลือกที่อื่น ๆ เลือกประเภทบัญชีของคุณ ใส่รหัส แปดศูนย์สามหนึ่งห้า แล้วกดถูกต้องค่ะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการเติมแล้วกดถูกต้องค่ะ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดถูกต้อง หน้าจอจะแสดงข้อมูลจำนวนเงินที่เติม แล้วกดยืนยันการทำรายการค่ะ
เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เอง พบกับน้ำและเคล็ดลับดีๆจาก i-mobile สามG X ได้ใหม่วันนี้น้ำขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ